สวัสดีเจ้า วันนี้มาดู น้ำไหลรวมกับแม่น้ำยาวนี่เจ้า เสียงน้ำดังนะเจ้า นี่เจ้าเป็นต้อเจ้า จะไหลมารวมเป็นแม่น้ำยาวเจ้า ดูน้ำตรงนี้ไปเรื่อยๆนะเจ้า เพิ่งเห็นนี่นะเจ้า ว่ามีน้ำเหมืองไหลมารวมแม่น้ำยาวนะเจ้า ฝนตกหนักเจ้า น้ำเหมืองนี้ถ้าจะเป็นน้ำฝนนะเจ้าเนาะ ถ้ามันนักมันก็ล้นลงแม่น้ำยาวเจ้า เปิ้นทำต่อไว้เจ้า ไหลลงมารวมกับแม่น้ำยาว แปลกนะเนาะเจ้า มันก็โค้งไปตามนั้นเนาะเจ้าเนาะ น้ำอะ เดินไปเห็นตรงนู้นนะเจ้า เดินออกกำลัง นี่ดูดอกนี่เจ้า ดอกข้างทาง ดอกอะไรอย่างก็เนี่ยจำชื่อบัดได้เจ้า แต่ก่อนเคยเอาปลูกไว้ในบ้านนะเจ้า แต่ป้าปูดึงขว้างงด <laughs> นี่นี่อีกหนึ่งดอก จำชื่อบ่ได้จ้ะ ต้นไหนยังก็เนี่ยดอกอะไรยังก็เนี่ย คลิปนี้มีเท่านี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า